สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับช่องโชติกาชาแนลนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิปกันมานานมากไม่มีเวลานะคะ แต่วันนี้จะพาดูสวน สักแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเราห่อเกือบจะเสร็จแล้วห้าแถวเนี่ย ห่อมาตั้งแต่ฝั่งนู้นสามไร่นะคะ ประมาณพันห้าร้อยต้น นะคะ มาค่ะ อาจจะพาไปดูกัน ไอ้ที่มันรกๆเนี่ย มันจะเป็นผักกวางตุ้ง <laughs> ที่เราหว่านไปในนี้นะคะ ดูได้นะคะ ถ้าท่านใดอยากได้ฮอร์โมนของเราทางทางเราอะ่ะ เดี๋ยวจะเอาลิงก์ไปแปะไว้ให้นะคะ ว่าต้องติดต่อช่องทางการซื้อยังไงนะคะ รับประกันได้ว่าได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกเนี่ยมันจะไม่สลัด จะไม่สลัดแม้แต่น้อยดูนะคะ ดู เมื่อก่อนเราก็ไม่รู้ลองผิดลองถูกมาตั้งสามปี นี่ปีที่สี่จะปีที่ห้าแล้ว ฮอร์โมนตัวนี้ดีมากดีเวอร์วังอลังการเลย แต่พวกเพี้ยเราจะบอกทีนึงว่าเราต้องใช้ตัวไหน แล้วเราไม่ต้องฉีดบ่อยด้วยซ้ำเราไม่ต้องฉีดบ่อยนะคะ ว่าทำยังไง ถึงไม่มีเพี้ยไม่มีเพี้ยไฟไรแดงเพี้ยหอยเพี้ยแป้งนะคะ ดู ดูดูดู ดูคิดว่ามัน ถ้าเกิดอย่างเงี้ยถ้าเกิดฉีดตอนอย่างเงี้ยมันจะไม่มีร่วงเลยดอกนะ ถ้าเกิดดอกไม่ร่วงก็คือมันจะติดออกมาแบบนี้ อันนี้คือ รุ่นสองละแบบ ระยะที่สอง แรกแรก แรกแรกๆเดี๋ยวนะ อาจจะบอก อันแรกก็คือ มันจะเป็นแบบนี้ก่อนเริ่มแรกนะคะ เริ่มแรกจะเป็นแบบนี้ แล้วระยะที่สอง มันจะดอกมันจะเป็นแบบนี้บานนะคะ บานบานเสร็จ ระยะที่สามมันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ระยะที่สาม อันเนี้ยมันมันอีกหน่อยก็จะรู้ละ ว่ามันจะติดลูกไหม เราต้องฉีดทุกระยะระยะที่หนึ่งระยะที่สองระยะที่สามนะคะ ฉีดเข้าไป แล้วเราจะหาระยะที่สี่ให้ดู ว่า ลูกมัน ลูกมันมันจะติดอ่ะ มันจะร่วงอ่ะอีกตอนไหน นะคะ นี่ หลังจากระยะที่สามใช่ปะเป็นแบบนี้ ไม่เกิน ไม่เกินสิบวันนะคะตัวเนี้ยเจ็ดถึงสิบวัน แล้วมันจะออกมาแบบนี้นะคะเนี่ยแบบเนี้ย นี่แน่สำคัญเราต้องฉีดช่วงนี้ ถ้าไม่ฉีดช่วงนี้นะร่วงหมดนะคะ เราต้องฉีด นะคะเนี่ยเพราะว่าฮอร์โมนของเราเนี่ย ฉีดทุกระยะได้ไม่มีร่วงนะคะ อันนี้คือติดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยติดแล้วติดแล้ว มันติดแล้วแบบนี้นะคะมาดูดูดู มันติด เริ่มเริ่มฉีดระยะที่สามเนี่ย ระยะที่หนึ่งระยะที่สองระยะที่สามฉีดเข้าไปเลย เดี๋ยวมันก็จะติดเองแบบอัตโนมัตินะคะ ระยะที่สี่ก็คือสมบูรณ์แบบ คือขั้นตอนที่เราต้องการที่เลือกลูกที่จะห่อละ แต่รอให้โตอย่างนี้ แบบนี้นะคะ ให้โตขนาดนี้นะคะ แล้วก็ขนาดนี้ เห็นไหมว่าแมงวันทองเราอ่ะจะไม่ลงขนาดโตขนาดนี้ยังไม่มีแมงวันทองลง นะคะอันนี้ยังห่อได้อยู่นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะนี่นี่นี่ เรายังห่อได้นะคะ พรุ่งนี้คงเสร็จ ป่านี้นะคะ เยอะมากได้ดู เห็นไหม ทุกระยะเราจะบอกนะคะว่าต้องฉีดยังไง แต่ฮอร์โมนของเราฉีดได้ทุกระยะระยะที่หนึ่งที่สองที่สาม ที่สี่ มันจะเร่งผลผลิตด้วยไง น้ำหนักแบบข้วนเหนียวมันจะไม่ให้ร่วงเลย มันจะติด ติดดีมากดูตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ดู นะคะดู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 นี่ มันจะติดดีมาก ไม่ได้ไปถ่ายจากสวนอื่นนะคะสวนของเราจริงๆนะคะดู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  นี่ไงอันนี้เท่าไหร่เนี่ยดู ดูลูกมันนะคะ ว่ามันกี่ลูก สิบลูกอะ่ะไม่ใช่เดี๋ยวเก้า เราจะเอาไว้แค่สามลูกพอจากเก้าลูกเนี่ย ดูนะคะดูนะคะทุกคนไม่เชื่อ ส่วนเรามันก็ใหญ่พอสมควรอยู่นะ สองพันห้าร้อย ต้นเราจะให้มัน ถึง สามพัน ต้นนะคะ เรากำลังจะลงไส้แดงไง ไม่น่าเอ่อน่าจะเป็นหงเป่าสือไม่งั้นก็ สุยมี่นะคะ เรากำลังเพาะอยู่ <laughs> กำลังเพาะอยู่นะคะดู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 ตรงนี้ ดกมาก ค่ะ ขอบอกขอบอกว่าดกมากนะคะ เราจะไปแปะลิงก์วางไว้ให้นะคะ ท่านใดที่สนใจฮอร์โมนของเรานะคะ แล้วเราก็จะ ทำการส่งให้ลูกค้านะคะถ้าท่านใดสนใจนะคะแล้วก็ จะมีวิธีบอก นะคะวิธีบอกด้วยนะคะว่าทำยังไง ใช้ยาตัวไหน นะคะ ดูกิ่งเนี้ย เราจะเอาไว้แค่ห้าลูกนะคะเป็นยี่สิบลูกเนี่ยเราจะเอาไว้แค่ห้าลูกนะคะกิ่งละลูกพอ มันไม่ไหวไงมันจะหักต้นมันเล็กอยู่ นี่ โอ้ เวอร์วังอลังการ